สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ ผมมีสูตร ใหม่ๆมาให้ดูอีกสูตรหนึ่ง เป็นการบวกร้อยมาลัยแล้วก็ เพิ่มปลาตะเพียนครับ คือสองสูตรรวมกัน มาดูกันครับว่าสองสูตรรวมกันมันจะเป็นแบบไหน ผมจะเริ่มจาก งวดนี้ครับ สิบหก เมษายนนี่เดินหน้าคำนวณให้ดูเพื่อให้ดูเป็นคร่าวๆท่านจะได้เข้าใจเวลาผมคำนวณ จะใช้เลขท้ายสามตัวนี่ครับ เลขท้ายนะครับสามตัวครั้งที่หนึ่งครับหนึ่งห้าสี่แล้วก็เอาเก้าแปด สองตัวบนครับ บวกร้อยมาลัยลงมาครับ นี่ครับ หนึ่งห้าสี่แล้วก็เก้าแปด บวกกันลงมาครับ แล้วเอาสองตัวนี้บวกกัน ก็จะได้เจ็ด อันนี้หกครับหกบวกเก้าได้สิบห้า เก้าเจ็ดก็ได้สิบหก ห้าบวกหกก็ได้สิบเอ็ดเท่ากับเอาเลขหนึ่งตัวเดียว ได้ตัวเด่นมาแล้วครับหนึ่ง ทีนี้ฝั่งนี้ผมจะทำเป็นปลาตะเพียนครับ นี่ครับ เริ่มจากหัวครับ จะได้เลขเด่นแถวนี้ครับ จับคู่ก็จะได้อยู่แค่นี้เองครับ เลขที่ออกคือ นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นี่ครับ ผมถึงบอกว่า เป็นสูตร รวมสูตรครับ ตรงนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ต่อไปก็จะเอานี่แหละคำนวณต่อครับ ใช้เลขท้ายสามตัวครับ ครั้งที่หนึ่งแปดสามสามแล้วก็หนึ่งหก บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาสองตัวนี้บวกมาใส่ตรงนี้ ได้ตัวเด่นครับ คือเลขศูนย์ เอาศูนย์ตั้งร้อยมาลัย นี่ครับ เริ่มจากหัว แล้วก็ไปหาง จะได้เลขเด่นแถวนี้ครับ แถวเดียว ผลออกคือหกเก้าศูนย์หกศูนย์ จะได้เลขศูนย์หกกับหกศูนย์ครับ นี่ครับ ได้ตัวนี้ แล้วเลขก็ออกตัวนี้ ได้เลขสองคู่ครับ แล้วศูนย์ตัวนี้ มาได้ทั้งหกศูนย์เก้าศูนย์ครับ ต่อไปก็จะเอางวด นี่แหละครับคำนวณต่อคือเลขท้ายสามตัวครับ หนึ่งสามเจ็ดกับเก้าศูนย์ สองตัวนี้บวกกันครับ ได้สาม เราได้เลขเด่นสาม เอาสามตั้งร้อยมาลัยครับ เริ่มจากหัวเหมือนเดิมครับ จะได้เลขเด่นตัวนี้ จับคู่ก็จะได้สามเก้า เก้าสาม เลขออกคือ ห้าเก้าสามสี่สอง คือได้เลขสองชุดเนี่ยครับ มันจะแม่นเกินไปผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าคำนวณแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ครับ การคำนวณมันก็เป็นแค่ตัวเลขครับ จะมาหรือไม่มาก็เป็น ที่ตัวเลขอีกทีหนึ่งครับแล้วก็เอาหวดนี่แหละครับคำนวณต่อครับเอาเลขท้ายสามตัวเนี่ยสี่สองหนึ่งครับแล้วก็เก้าสามข้างบน บวกร้อยมาลัยลงมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับมันเข้าตัวเด่นตัวนี้อีกแล้วครับ เริ่มจากสี่ครับ ปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับ นี่ผมถึงได้บอกว่าสองสูตรรวมกันแล้วมันได้เลขแบบนี้ จะได้เด่นเนี่ยครับ คือแถวกลางนี่จะเป็นตัวเด่นเลยครับ ก็จะได้แค่ศูนย์สี่ แล้วก็สี่ศูนย์อย่างเงี้ยครับ ศูนย์สี่ นี่ครับ จะได้สี่ศูนย์แล้วก็ ศูนย์สี่ นี่ครับ คือแถวกลางแถวเดียวครับ อันนี้ก็ได้ศูนย์สี่ เห็นไหมครับตัวเนี้ย จะได้เลขเด่นเลขเด่นตัวเดียวตัวเดียวแล้วฝั่งนี้จะได้เป็นคู่ เลขก็ออกไปที่ ห้าศูนย์สี่ สามหนึ่งก็เข้าไปที่ศูนย์สี่นะครับ เนี่ย วันนี้มาบนครับ เข้าไม่เข้าก็ดูเอาเองครับผมก็บอกไม่ถูกก็คำนวณออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ในที่นี้ผมก็จะใช้เลข นี่ครับที่มันออกมาหยกๆนี่แหละ คือเลขท้ายสามตัวข้างที่หนึ่งคือสี่สี่เจ็ดกับศูนย์สี่ข้างบนครับ งวดนี้ได้เลขเดิมครับ เอาสี่ตั้งอีกเหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับสูตรข้างบนเนี่ย โอ้ยเป็นเลขตัวเดิมเลยครับ หวยมันจะออกตัวเดิมเหรอครับ นี่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะมันมา หวดหวดนี้มันมา ล่างมาล่างแล้วก็มาบนแล้วก็มาบน หวดนี้มันได้ได้สี่ครับ เนี่ยได้เลขตัวเดิมครับเนี่ย เออผมก็แปลก นี่ได้สี่ศูนย์กับศูนย์สี่เอง ทำไมเป็นเป็นเลขเป็นแบบนี้ครับ หรือจะออกตัวเก่าเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้มันจะมาบนมาล่างหรือมันจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ครับให้ท่านเอาไปพิจารณาดูครับ คือคิดขึ้นมาใหม่ครับ เนี่ย ก็เอาไปลองดูครับเอาไปเป็นแนวทางดู คลิปนี้ก็เอาเลขดีๆมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ครับเอาไปพิจารณาดูครับเป็นแนวทาง ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนครับขอบคุณครับ